ค่ะ อัปเดตพายุฤดูร้อนนะคะ พายุโนอึลเจาะเข้าไทย 18-20 กันยานี้แน่นอนค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนว่าฝนจะตกหนักทุกภาคนะคะ ภาคอีสานจะโดนก่อนเนาะ วันนี้โนอึลจะเข้าไทยแน่นอนค่ะ ช่วงบ่ายๆ หลังจากนั้นก็จะเข้าภาคอีสานของประเทศไทย อีสานจะโดนก่อน วันนี้จะเคลื่อนเข้าเวียดนาม และก็ภาคอีสานที่จะโดนจังหวัดคือ 2 จังหวัดค่ะ นครพนมกับมุกดาหารเป็น 2 จังหวัดนี้ที่จะเข้าช่วงบ่ายนะคะ พายุโนอึลเป็นภาษาเกาหลี ซึ่งแปลว่าแสงเรืองๆในช่วงที่พระอาทิตย์กำลังจะตกและก็พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นค่ะ ตอนนี้พายุยังเป็นโซนร้อนอยู่นะคะ แต่ก็คาดการณ์ว่ามันจะทวีแรงขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่น กรมอุตุนิยมวิทยา ออกประกาศเตือนคาดว่าจะขึ้นฝั่งที่เวียดนามที่เมืองแว้กับเมืองดานังวันนี้ แล้วก็จะเข้าทางภาคอีสานของไทยแน่นอน ก่อนที่จะไปที่ภาคเหนือ จริงๆแล้วก็กระทบทุกภาคทุกจังหวัดอะค่ะ ก็จะทำให้มีฝนตกเกือบทุกภาคเนาะ ส่วนภาคที่มีผลกระทบหนักคือภาคอีสานและก็ภาคเหนือค่ะ อันนี้ก็ทางกรมอุตุก็เตือนมานะคะ ก็ละขอให้ทุกคนปลอดภัยจากพายุฤดูร้อนนะคะ สวัสดีค่ะ